นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์สาวก เอามาเป็นที่พึ่งภายในจิต ไม่ให้จิตแส่สายไปในที่ต่างๆ เพราะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่กายวาจาจิตของเราแล้ว พระพุทธก็ดี พระธรรมก็ดี พระสงฆ์ก็ตาม ท่านให้น้อมเข้ามาว่าอยู่ที่จิตใจเรา อยู่ที่ดวงใจภาวนาพุทโธพุทโธอยู่นี่แหละ พุทโธพุทโธที่เรานึกนี้เรียกว่าเป็นสมมุติพุทโธ พุทธพุทโธจริงๆมีอยู่ในนั้นแหละ เรียกว่าเป็นพุทโธแท้ พุทโธแท้นั้น พระสาวกในทางพุทธศาสนา ท่านภาวนาละกิเลสได้ เป็นพระโสดา นั่นเรียกว่าเข้าถึงพุทโธแท้ ภาวนาละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ได้เด็ดขาดเมื่อใดเวลาใด เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ก็คือว่าเข้าถึงพุทโธแท้ ภาวนาต่อไป จนกระทั่งเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคา เป็นพระอรหันตา ก็เรียกว่าสุดยอดธรรม สุดยอดพุทโธ พุทโธสุดนั้นธัมโมสุดอยู่นั้นสังโฆสุดอยู่นั้น สุดสิ้นอาสวะกิเลสลงไปเมื่อใดเวลาใดนั่นเรียกว่าเข้าถึง เข้าถึงพุทโธแท้ ธัมโมแท้ สังโฆแท้ ถ้าเราได้แค่สัญญาความจำหมายว่าพุทโธธัมโมสังโฆเท่านี้ ยังเป็นพุทโธนอกอยู่ ตราบใดเราภาวนาทำใจของเราให้สงบตั้งมั่นเป็นดวงเดียว ไม่เกี่ยวเกาะกับกังวลกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย มีจิตใจอันแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปกับสิ่งต่างๆ ทุกลมหายใจเข้าออก มองเห็นพุทธะอยู่ในดวงจิต ไม่ให้จิตใจล่วไหลไปที่อื่น จิตใจคนเราที่ยังแส่สายไปตามรูป ตามเสียง ตามกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้น เรียกว่ายังไม่ถึงพุทธะแท้ ธรรมะแท้ สังฆะแท้ พุทธธรรมะสังฆะนั้น ท่านไม่ต้องไปที่ไหน เรียกว่าท่านนั่งอยู่ในที่อันเดียว ภาวนาอยู่ในที่อันเดียว เรื่องราวใดๆที่เป็นอดีตกาลล่วงมาแล้ว ท่านก็ไม่ให้มาทับถมจิตใจ จิตใจของท่านเรียกว่ามั่นคงในองค์พุทธะ ส่วนเรื่องราวอะไรซึ่งจะเป็นไปในอนาคตกาล จะมีเรื่องร้ายเรื่องไม่ดีอะไรก็ตาม ท่านก็ไม่ให้มาทับถมจิตใจ สิ่งใดที่ยังไม่มาถึง สิ่งนั้นมันก็ยังไม่มาถึง เราบ่ต้องไปคิดไปปรุงไปแต่ง ส่วนเรื่องใดที่มันล่วงเลยมาแล้ว สิ่งนั้นก็มันหมดไปแล้วสิ้นไปแล้ว ไม่ต้องวิตกวิจารณ์ บางคนนั้น มักจะคิดไปว่าเราทำบาปหยาบช้าทารุณอย่างนั้นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดมาหรือว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วยังไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรก็ทำไปตามเรื่อง เมื่อมาเข้าวัดเข้าวาภาวนาบวชเรียนเขียนอ่านในทางพุทธศาสนาแล้ว ก็มีจิตใจแส่สายไปว่าเราทำไม่ดีทางกายอย่างนั้น เราพูดไม่ดีทางวาจาอย่างนี้ เราคิดไม่ดีทางจิตทางใจ จิตใจก็เลยไปคล้องอยู่ อันนี้ก็เป็นอารมณ์ที่จะต้องสลัดปัดเป่าออกไปเสียก่อน ก็สิ่งใดมันหมดไปแล้วสิ้นไปแล้ว ทำไมจึงไปคิดเอามา นั่นก็คือความไม่รู้องค์พุทธะภายในจิตใจนั่นเอง ถ้ารู้ว่าองค์พุทธะมันมีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ได้มีอยู่ในอดีต ไม่ได้มีอยู่ในอนาคต มีอยู่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ อย่างว่าคนเรามีหูดีฟังเสียงได้ยิน เราภาวนาพุทโธอยู่นี้จิตใจก็รู้ได้เข้าใจว่าพุทธพุทโธอยู่ในตัวในใจของเราเดี๋ยวนี้เวลานี้ เมื่อจิตใจนั้นตั้งมั่นลงไปแล้วก็ ไม่ห่วงหน้าห่วงหลังไม่วิตกวิจารอะไรใครจะเกิดก็เป็นเรื่องของคนเกิด ใครจะแก่เป็นเรื่องของผู้แก่ไปใครจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ต้องไปห่วงใคร เพราะทุกคนนั้นเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด ต่างแต่ว่าผู้ใดผู้หนึ่งตายไปก่อนแก่ไปก่อนเจ็บไปก่อน เป็นส่วนๆเป็นบุคคลไป ไม่ต้องให้ใจไปเป็นห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจาร ถ้าตั้งใจในเวลาปัจจุบันธรรม ธรรมอันเป็นปัจจุบันแล้ว จิตใจของผู้นั้นไม่มีความงอนแง่นคลอนแคลน เรียกว่าทำดีได้ตลอดภาวนาได้ทุกเวลา รูปร่างกายยืนก็ภาวนาพุทโธได้ รูปร่างกายเดินไปมาที่ไหนใจก็ภาวนาได้ เพราะจิตใจท่านเป็นจิตใจปัจจุบัน ร้อนก็ภาวนาได้หนาวก็ภาวนาได้ หลับตาก็ภาวนาได้ลืมตาก็ภาวนาได้ เรียกว่าภาวนาอยู่ทุกอิริยาบถ เห็นแจ้งเห็นจริงอยู่ว่ารูปนามกายใจตัวตนคนเราตัวเรานี่แหละ มีกายมีจิตอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ในตัวในใจนั่นเอง มีกายมีใจอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีก้อนทุกข์กองทุกข์ อยู่ในตัวนั่นแหละ ไม่ควรที่จะลุ่มหลงมัวเมาฟุ้งซ่านรำคาญไป สิ่งใดหมดไปแล้วก็อย่าไปทำขึ้นมาอีก ชำระแก้ไขจิตใจดวงปัจจุบันนี้ให้ผ่องใสสะอาด ไม่ให้มีจิตใจขุ่นข้องหมองใจด้วยคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย แม้จะได้รับความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีให้แก่ใครก็ตาม จิตใจก็ไม่ต้องไปหวั่นไหว ภาวนาอยู่ในหัวใจอันเป็นปัจจุบันนั้นๆอยู่ จิตใจก็จะสบายตลอดกาล แล้วว่าภาวนาได้ทุกอิริยาบถยืนก็ภาวนาเดินก็ภาวนานั่งก็ภาวนานั่งแบบไหนก็นั่งภาวนา คือจิตใจมีสติ สัมปชัญญะ มีสติความระลึกได้อยู่เสมอ หลับตาลืมตาก็ภาวนาได้ จะพูดจาปราศัยอะไรอยู่ก็ภาวนาได้ คือจิตใจเพียรเพ่งอยู่ภายในใจของตัวเอง ไม่ให้ไปเกี่ยวเกาะกังวลกับคนอื่น หรือว่าเมตตาตน เมตตาตนให้พอ ส่วนเมตตาบุคคลผู้อื่นนั้นเป็นที่สองที่สามที่สี่ไป เมตตาที่ดีที่สุดก็เรียกว่าเมตตาตน มุ่งหวังให้ตนกายวาจาจิตของเรานั่นเอง มีความสงบระงับตั้งมั่นลงไปในตัวในใจให้ได้ ไม่ต้องไปหา หาเท่าไรไม่พบ เกิดหาขึ้นมาก็ไม่พบไม่เห็นเนี่ย มันอยู่ใกล้ เกิดความอยากความหาขึ้นมา ก็ตัวผู้ดิ้นรนหานั่นแหละคือดวงจิตไม่ต้องไปหาที่ไหน พุทโธในใจเรื่อยไป มีสติในใจอยู่ทุกเวลามีสมาธิจิตตั้งมั่นลงไปทุกเวลา มีปัญญาความเฉลียวฉลาดสามารถอาจหาญขึ้นมาได้ในจิตในใจของตนเมื่อใด จิตใจนั้นก็ปลดเปลื้องความทุกข์ความเดือดร้อนออกไป คือไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตน สบายก็ไม่มายึดมาถือว่าเราสบาย สบายมันก็ไม่เที่ยง สบายนิดหนึ่งเดี๋ยวก็มีความไม่สบายเกิดขึ้น มันเป็นธรรมดาของโลกประขันเป็นมาอย่างนี้ สมัยใดคนที่เกิดมาในโลกรุ่นเก่าจะกี่ร้อยกี่พันกี่ล้านปีก็ตาม เขาก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างเก่าเราก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างเก่าแต่ว่า ตัวอวิชชาความไม่รู้ในใจ เมื่อเกิดมาแล้วมันก็มาหลง หลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเราเป็นตัวข้าของข้าเป็นตัวกูของกู เนื้อหนังมังสังที่ได้มานี้ก็ต้องไปนอนในท้องแม่ได้มาจากของโสโครกปฏิกูลด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเกิดมาแล้วเพราะไม่ภาวนา ไม่พิจารณาจึงมาหลง หลงว่าเป็นร่างกายเป็นตัวตนของเราเองเวลามันเจ็บก็ว่าตัวเราเจ็บเวลามัน แก่ชราก็ว่าตัวเราแก่ จิตใจก็มีเสียดายเสียดายอายุจะหมดไปเสียก่อน ความอยากความดิ้นรนของตนยังไม่สิ้นความมุ่งหมาย ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็กลัวมันจะตายไปเสียก่อน เพราะไม่อยากตายอยากอยู่ดูโลกต่อไป อยากอยู่ฟังเสียงในโลกนี้ต่อไป ความจริงมันก็เสียงทั้งหลายมันก็ธาตุมันกระทบกัน เหมือนถ้วยชามมาโดนกันเข้ามันก็ดังกิ่งกิ่งกองกองไปอย่างนั้น เมื่อเสียงสรรเสริญเยินยอว่าดีว่าเด่นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เป็นธรรมดาเขาจะต้องว่าอย่างนั้น หรือผู้ไม่ชอบคอพอใจกันก็แล้วพอเห็นเข้าก็หาท่าติเตียนนินทาว่าไอ้นั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดี มันก็เท่าเก่านั่นแหละ ไม่ใช่มันดีเพราะคนว่าให้ ไม่ใช่เสียเพราะคนติเตียน ดีชั่วตัวเรากระทำ เราทำบุญให้ทาน เรามีทานบารมีอยู่ในตัวในใจ ก็มันก็ดีอยู่ที่เราทำบุญทำทานนั้น คนเรารักษาศีลห้าของตัวเองให้บริสุทธิ์ผ่องใส คนนั้นมันก็ดี เพราะมีศีลมีธรรม ไม่ใช่ว่าคนอื่นยกให้ย่องให้ แล้วก็ว่าดีไม่ใช่ ดีกับตัวเองทำชั่วกับตัวเองประพฤติกระทำเอา เมื่อใครมารู้อย่างนี้แล้ว หน้าที่ของตนก็ต้องภาวนา ทำบุญให้ทาน รักษาศีลภาวนา บารมี30ทัศบารมี10ข้อก็ตั้งใจปฏิบัติรักษา โดยเฉพาะคือว่าอุเบกขาบารมี จิตใจวางเฉยนั่นแหละสบายที่สุด ถ้าใจไม่วางเฉยได้มันเป็นทุกข์ ความยึดหน้า ความยึดตา ความยึดตัวยึดตนยึดเรายึดของของเรา เป็นทุกข์มาอย่างนี้นับไม่ถ้วนแล้ว ตั้งแต่เกิดจนแก่ ตั้งแต่แก่จนตาย ตายไปมันก็หอบหิ้วเอาไปอีก ไม่รู้จักวางเฉย ไม่รู้จักปล่อยวาง พระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายท่านรู้จักการปล่อยวาง ว่าอะไรล่วงไปแล้วอะไรเป็นเรื่องของคนอื่นผู้อื่นท่านก็สลัดปัดเป่าออกไป เรียกว่าไม่ยึดเอาไม่ถือเอา ทุกข์มันจะเกิดขึ้นไม่มี ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเพราะจิตนี่มันยึดถือตัวอุปทานความยึดถือ เมื่อความยึดถือของใครมีอยู่ในใจมันก็ทุกข์ตลอดกาล ความร้อนด้วยกิเลสราคะก็อยู่ที่นั้น ความร้อนด้วยกิเลสโทสะก็อยู่ที่นี่ ความร้อนด้วยกิเลสโมหะก็มีอยู่ในจิตในใจของผู้ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ผู้ใดไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดมันดังขึ้นก็ฟังไปมันจบแล้วก็แล้วไป เดี๋ยวว่าไม่ให้ใจมันไปยึด ตามอาการของโลก โลกเขามีอย่างนี้แหละ เกิดมาแล้วก็เป็นไปตามสังขารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นก็เจริญขึ้น เมื่อเจริญหมดขีดแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมไปเป็นธรรมดา ใครจะไปว่าให้มันเป็นอย่างไรมันก็ไม่เป็นอะไรมันก็เป็นอยู่ตามธรรมดาอย่างนั้น จิตใจที่รู้จักปล่อยวางเฉยได้ เป็นสุข สุขใจมันว่าใจมีความสุข พระองค์จึงทรงตรัสว่าตัตถะตัตถะในที่นี้นี้ นี้ก็คือว่าจิตดวงผู้รู้อยู่ที่ไหน อยู่ที่นี้ สิ่งอื่นใดนอกจากจิตใจดวงผู้รู้อยู่นั้นออกไปทั้งหมดมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันมีทั้งความสรรเสริญเยินยอเต็มโลก มันมีทั้งความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นกฎธรรมดาของกิเลสของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย จะให้มีแต่ส่วนดีไม่ได้ มันมีทั้งดีทั้งเสีย มีทั้งเกิดเมื่อเกิดมาแล้ว อย่างรูปประขันธ์ร่างกายคนเรามันเกิดมาแล้ว มันเกิดมาแล้วจะให้มันอยู่อย่างนี้มันก็อยู่ไม่ได้ หน้าที่ของมันก็เจริญขึ้น เพราะมีอาหาร มี อุปกรณ์ต่างๆ ช่วยบำรุงให้เป็นไปได้ เมื่อมันเป็นไปได้แค่ไหน แล้วเวลามัน ถึงเวลาชำรุดทรุดโทรมมันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น ผู้ภาวนาต้องรู้เท่ารู้ทันไว้ ในหลักปัจจุบัน ไม่ต้องไปหลงดีอกดีใจตามที่ส่วนว่าดีนั้น เวลามันเกิดเสียขึ้นมา ก็ไม่ต้องไปเสียใจ ให้วางเฉยไว้พุทโธอยู่ในดวงใจนี้เอง ธัมโมสังโฆก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ เมื่อจิตใจวางเฉยได้ ก็ได้ชื่อว่าไม่มีความทุกข์ ไม่มีความร้อนประการใด มีแต่ความเยือกเย็นสบาย พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนว่าให้พากันรวมจิตรวมใจโอปนยิกธรรมเข้ามาภายใน เพราะว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์ พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัตินั้นต่างหากจะต้องเห็นเองเข้าใจเอง ละกิเลสในใจให้มันเบาบางหมดสิ้นไป เรียกว่าเข้าถึงศีลธรรมกรรมฐาน จิตใจก็มีแต่ความสงบเยือกเย็น เรื่องราวต่างๆก็ไม่มี เพราะจิตสงบตั้งมั่น จิตเห็นว่าโลกนี้มันไม่เที่ยง โลกนี้มันเป็นทุกข์ โลกนี้ไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด แต่ว่าจิตใจมันลุ่มหลงมัวเมามันก็มาสำคัญผิดปรุงแต่งคิดนึกไปตามอาการเหล่านี้ เดี๋ยวก็ให้ดีใจ เดี๋ยวก็ให้เสียใจเป็นอยู่อย่างนี้ อันพระพุทธเจ้าพระองค์ภาวนาใต้ร่มไม้โพธิจนได้ตรัสรู้ตัดกิเลสในจิตใจของพระองค์ออกไปได้หมดสิ้น เมื่อกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ดองอยู่ในจิตใจนั่นแล้ว จิตใจพระพุทธเจ้าก็เรียกว่า ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ถึงนิพพาน นิพพานจริงๆนั้นไม่ใช่ที่เรา ว่าพระพุทธเจ้าไปนิพพานที่เมืองกุสินารายณ์ เมื่ออายุของพระพุทธเจ้าได้80 ปีก็ดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน ว่าอย่างนั้น อันนั้นมันเป็นเรื่องของรูปร่างกายมันแตก เหมือนเราถือแก้วไป ใบหนึ่งสองใบก็ตามเกิดหลุดมือที่ไหน ลงสู่ของแข็งที่ไหนแก้วนั่นก็แตกที่นั่น อันนั้นมันเป็นเรื่องของรูปขันธ์มันแตก ส่วนการภาวนา ทำความเพียรละกิเลส พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ใต้ร่มไม้โพธิ์ก็ตัดในจิต เมื่อพระองค์ตัดได้ขาดแล้ว ตั้งแต่บัดนั้น จิตใจของพระองค์ก็แจ้งพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างนี้ ความเดือดร้อนวุ่นวายในใจของพระพุทธเจ้าก็ไม่เกิดขึ้นมาได้ แนวว่าฆ่ากิเลสให้ตายคายกิเลสให้ออกไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่เหลืออยู่ จะทำความเดือดร้อนให้แก่พระองค์ไม่มี นั่นแหละเรียกว่าจิตมัน ถึงนิพพานหรือจิตมันตายจากกิเลสแล้ว จิตมันออกจากกิเลสแล้ว ไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนประการใด คำว่านิพพาน มันได้ตั้งแต่โน้นแล้ว ไม่ใช่มาได้เวลาร่างกายแตก เนี่ยว่าจิตพระองค์ถึงนิพพานแจ้งพระนิพพาน แจ้งนิพพานแล้วก็ไม่ไปถามใคร ไอ้ที่เรายังไม่แจ้งนี่มันต้องอยากถามว่ามันเป็นอย่างไร นิพพานมันกว้างขวางอย่างไรละเอียดอย่างใดเป็นอย่างใดบอกให้รู้ด้วย ถ้าดีก็จะไปถ้าไม่ดีก็ไม่ไป อันนี้เรียกว่านิพพานสมมุตินิพพานหมายเอา นิพพานแท้ๆใครภาวนาไม่ทอดทุระ ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อมันเต็มเปี่ยมเมื่อใดเวลาใดพร้อมมูลบริบูรณ์เมื่อใด มันแจ้งขึ้นมาได้เมื่อใดก็นั่นแหละ เป็นองค์นิพพานแท้เรียกว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุข เมื่อจิตใจของผู้ปฏิบัติภาวนาถึงนิพพานแล้วก็เรียกว่าพ้นทุกข์ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน จะภาวนาไม่ภาวนามันกิเลสไม่มีในจิตในใจก็เป็นภาวนาอยู่อย่างนั้น จะว่าพุทโธธัมโมสังโฆไม่ว่าอะไรมันก็พุทโธนั่นแหละ คือจิตมันหมด หมดกิเลส อยู่ที่ไหนไปที่ไหนมันเป็นเรื่องวิบากของขันธ์ ของตัว ร่างกายยังมีอยู่วิบากขันธ์มันก็เกิดมีขึ้นตามหน้าที่ของเขา จิตใจพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าท่านไม่ได้มาทุกข์มาเดือดร้อนด้วย ท่านภาวนารู้แจ้งอย่างเดียวไม่ทุกข์กับขันธ์ไม่ทุกข์กับสังขารทั้งหลาย ชื่อว่าพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายถึงแล้วซึ่งนิพพาน อันเป็นสถานที่ไม่กลับกอกหลอกลวงไม่มาเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายในกามภพรูปภพอรูปภพนี้อีกต่อไป แล้วว่าท่านบำเพ็ญภาวนา ถึงที่แล้ว ละกิเลสหมดแล้ว ดับไฟราคะหมดแล้วดับไฟโทสะหมดแล้ว ดับไฟโมหะหมดแล้ว ไม่มีไฟอันใดที่จะลุกขึ้นมาเป็นความเล่าร้อนในหัวใจ จึงชื่อว่าพระพุทธอยู่ที่นั่นพระธรรมอยู่ที่นั่นพระสงฆ์อยู่ที่นั่น หรือว่าพุทธรัตนะ พระพุทธเจ้าเป็นรัตนะเป็นแก้วพระธรรมเป็นแก้วพระสงฆ์เป็นแก้วเรียกว่ารัตนะ แก้วคือใจไม่วุ่นวายฟุ้งซ่าน แก้วคือละกิเลสในใจของตนได้ เมื่อละกิเลสในใจไม่ได้แล้วก็วุ่นวายอยู่นั่นแหละ ดิ้นรนวุ่นวายไปตามความไม่รู้ การภาวนา คือดำเนินเดินไปจนถึงความรู้แจ้งเห็นจริง อะไรอะไรทุกอย่างไม่ต้องได้ไปฟังจากที่ไหน มันมีอยู่ในจิตในใจนั่นแหละ การได้ยินได้ฟังนี้เป็นนโยบายอันหนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินั้นภาคเพียรพยายามต่อไป จนเข้าถึงด้วยตนเอง เมื่อเข้าถึงด้วยตนเองได้แล้วก็หมดสงสัย ในธรรมในวินัยในสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าไม่มีความสงสัยในทานในศีลในภาวนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้